ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ ข้าไม่สามารถทิ้งพวกเขาไว้ตรงนั้นได้ พาข้ากลับไปเดี๋ยวนี้ จัวฟาน แกมันเป็นนักรบขี้ขลาด พาพวกข้ากลับไปเดี๋ยวนี้ โอ้ย พวกเราต้องกลับไป ข้าไม่อยากให้ใครต้องตายเพื่อตระกูลลัวอีกแล้ว ถ้าอยากจะไปช่วยพวกนั้นก็ไปซะตอนนี้เลย แต่เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถเอาชนะพวกโจรนั้นได้หรือเปล่า ไปต่อได้แล้ว พวกโจรกำลังตามมานะ ถ้ายังไม่อยากตายก็ตามมาได้แล้ว เจ้าบ้า ทำไมเจ้าถึงพูดแบบนั้นกับพี่ของข้า เจ้าต้องพาข้ากับพี่สาวกลับไปช่วยพวกเขาเดี๋ยวนี้ เร็วเข้า เลิกปล้ำได้แล้ว เจ้าเด็กบ้า ไม่งั้นแกโดนแน่ จะทำอะไรข้า เจ้าลูกหมา เจ้าฟาน มันจะมากเกินไปแล้วนะ นี่เป็นเพียงการลงโทษเล็กน้อยเท่านั้น เป็นแบบนี้ก็ดีกว่าที่จะให้นายน้อยตายในมือพวกนั้น ข้างหน้ามีที่ซ่อนหรือเปล่า ฮะ พวกเขารู้จักป่าแห่งนี้ทุกซอกทุกมุม ไม่มีที่ซ่อนหรอก แต่ทางทิศตะวันตกมีภูเขาเหยเฟิงอยู่ ภูเขาลูกนั้นเป็นป่าหมอก พวกเราอาจจะหลบซ่อนจากพวกมันได้ เยี่ยม งั้นเราก็จะไปกันที่นั่น จับน้องของเจ้าไว้ด้วยล่ะ เมื่อเหตุการณ์นี้จบลง ข้าจะลงโทษเจ้าแน่ เจ้าฟาน ที่นี่แหละ มันเป็นป่าที่ปกคลุมด้วยหมอก มานานหลายปีแล้ว ใครที่เข้าไปแล้วยากที่จะออกมา พ่อของฉันบอกว่าภูเขาลูกนี้มีสภาพอากาศที่เลวร้ายมาก ป่าทางตะวันตกของภูเขาเฮ่อเฟิง มันเป็นสถานที่มีคนรู้จักน้อยมากๆ พวกโจรน่าจะตามมาไม่ได้แน่ๆ เป็นสถานที่ที่ดีมากๆ ฮิฮิ เจ้าฟาน เจ้าไปกับนายน้อยนะ เดี๋ยวข้าจะดึงความสนใจพวกโจรไว้ให้ ไม่จำเป็น ว่ายังไงนะ ข้าไม่คุ้นชินกับสถานที่แห่งนี้ ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถดูแลใครได้ และมันก็เกะกะข้าด้วย ถ้าตามมาแล้วก็ข้าจะฆ่าเขาแน่ น้อยแก ถ้าคุณเข้าไปมันก็เหมือนไปตายอยู่ดี จงรักษาชีวิตของตัวเองไว้ ชีวิตของพวกคุณมีค่านะ พวกเราจะจัดการพ่อบ้านซุนและพวกโจรที่นี่ เข้าใจแล้วนะ เจ้าฟาน เจ้าบ้าหรือเปล่า เจ้าจะเอาชนะพวกมันด้วยตัวเองเนี่ยนะ พ่อบ้านซุนมีพลังอยู่ในขั้นหก ขั้นสูง เหี้ยอะไรเนี่ย และมีพวกที่อยู่ในขั้นหกอีกสี่คน และลูกหมาอย่างแกจะทำอะไรพวกเขาได้ แม้ว่าเจ้าจะร่วมมือกับหัวหน้าผาง เจ้าก็เอาชนะพวกนั้นไม่ได้หรอก และเจ้าคิดว่าเจ้าจะเอาชนะพวกนั้นยังไง ทำยังไงหรือ ถ้าข้ากลับมาพวกขยะพวกนั้นก็ไม่คู่ควรกับข้าแล้วล่ะ อย่างไรก็ตาม คุณต้องฟังสิ่งที่ผมจะพูด หรือไม่ก็ยอมแพ้พวกนั้นซะ เรามาเสี่ยงกันดีกว่า ส่งแหวนวิญญาณของท่านมาสิ ความหวังสุดท้ายของตระกูลลั่ว อยู่ที่การตัดสินใจของท่านแล้ว นี่คือสมบัติของตระกูลนะ ถ้าเจ้าโกหกข้า ข้าจะไม่ให้อภัยเจ้าแน่ คุณหนูแค่รอเท่านั้นก็พอ มันจะผ่านไปได้โดยดี เจ้าข้ารับใช้นั่นช่างจองหองจริงๆ พี่ เจ้าต้องให้บทเรียนกับเจ้านั่นด้วย วินัยแม้เขาจะไม่ได้ให้ความเคารพแต่เขาก็สามารถช่วยพวกเราได้ แบบนี้มันดีกว่าพวกที่ทำเป็นนิ่งๆ แต่ข้างในเต็มไปด้วยความแค้น เราควรจะขอบคุณเขานะ เจ้าฟาน ตอนนี้เจ้าเปลี่ยนไปมากจริงๆ มังกรหยกแห่งทิศตะวันออก พยัคฆ์ขาวแห่งทิศตะวันตก หงแดงแห่งทิศใต้ เต่าทมิฬแห่งทิศเหนือ ตรงกลางกิเลนทลายฟ้า ที่นี่คือสถานที่เหมาะสมจริงๆ น่าเสียดายที่ไม่มีใครรู้จักมัน ข้าจะทำให้ที่นี่เป็นภูเขาเทียนโม่แห่งที่สอง เคล็ดลับความลับทั้งเก้า ประตูอสูรจงเปิดออก วิญญาณอสูรจงสถิตณที่นี้ ฟึง พสาน พี่ดูนั่นสิ หมอกมันหายไปเร็ว เจ้าฟาน มันเกิดอะไรขึ้น เจ้าเข้าไปทำอะไร ใจเย็นๆ มันไม่มีอะไร ตามมาสิ เดี๋ยวข้าจะสอนวิชา เจิ้นฝาให้ เหตุการณ์แบบนี้จะได้ไม่เกิดขึ้นกับท่านอีก อะไรนะ วิชาเจิ้นฝาคือวิชาอะไร วิชาเจิ้นฝาเป็นวิชาลับของตระกูลทรงเหมิน มันเป็นวิชาที่มีประโยชน์มากกว่าวิชาต่อสู้ในโลกนี้ ขั้นแรกของวิชาเจิ้นฝา มีพลังพอๆกับวิญญาณหมื่นดวง นี่เป็นวิชาที่ร้ายกาจอย่างมากวิชาหนึ่งเลยละ เจ้าฟาน มันเป็นวิชาแบบไหนหรือ ไม่ต้องกังวล เกี่ยวกับวิชานี้หรอก ข้าได้ตั้งขีดจำกัดที่จะสอนคุณไว้แล้ว แค่รอข้าจัดการพวกนั้นเสร็จก่อน พ่อบ้านซุน พวกมันน่าจะเข้าไปในป่าหมอกแล้วล่ะ ซุน เจ้าคนทรยศ ฆ่าข้าตอนนี้เลยสิ ไม่เช่นนั้นถ้าข้ารอดไปได้ ข้าจะจัดการแกและแก้แค้นให้กับลูกน้องข้าแน่ๆ อ่า อ่าฮะอ่าหัวหน้าผาง เจ้าต้องเป็นตัวประกันให้ข้าเสียก่อน เพื่อที่จะค้นหาพวกมันในป่าหมอกอย่างนี้ ข้าจะใช้เจ้าเป็นเหยื่อล่อเพราะความใจดีของนาง นางจะไม่ทิ้งเจ้าไว้คนเดียวแน่ๆ ซุน แกมันชั่วช้าต่ำทรามจริงๆ พ่อบ้านซุน มีคนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยฮึหมอนั่นคือคนที่ฆ่าเจ้ายักษ์นี่ ว่าไงพ่อบ้านซุน ข้ามารอพวกเจ้าอยู่นานแล้วนะ <laughs> เจ้าฟาน เจ้ากล้าหาญมากนะ ที่กล้ามาท้าทายข้าแบบนี้ ไปจัดการมันเดี๋ยวนี้ โอ้ ฮึม